ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย ยานพาหนะแห่งอนาคต และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกของการบินยุคใหม่ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่น่าทึ่งที่สุดซึ่งจะเริ่มเข้าประจำการในปี 2025 นั่นคือ EADS Barracuda โดรนรบอัจฉริยะที่สะท้อนให้เห็นถึงอนาคตขององค์การรบทางอากาศแบบอัตโนมัติ ด้วยการออกแบบขั้นสูงสมรรถนะที่น่าทึ่งและความสามารถที่ทรงพลัง EADS Barracuda รุ่นปี 2025 เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความร่วมมือระหว่างผู้รับเหมาด้านการป้องกันประเทศจากยุโรป โดยมี Airbus Defense and Space เป็นผู้นำโดรนเจ็ตลำนี้ออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงสูงได้โดยไม่ต้องใช้มนุษย์ในการควบคุม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวน เฝ้าระวังและโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำมันมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Barracuda รุ่นปี 2025 คือความสามารถในการพรางตัวโครงสร้างลำตัวที่ลู่ลมและการออกแบบที่หลบเรดาร์ พร้อมช่องบรรทุกอาวุธภายในช่วยลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมาก วัสดุที่ใช้ประกอบลำตัวมีคุณสมบัติพิเศษ ทำให้โดรนสามารถเจาะทะลวงเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาโดยไม่ถูกตรวจพบ เพิ่มความได้เปรียบอย่างมหาศาลในสนามรบยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะ Barracuda ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตความเร็วสูงที่สามารถบินได้ในระดับความสูงมากกว่า 40,000 ฟุตรุ่นปี 2025 ได้รับการอัปเกรดระยะปฏิบัติการให้ไกลขึ้น โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแบบควบคุมระยะไกลผ่านระบบดาวเทียมและสถานีควบคุมภาคพื้น ด้านอาวุธและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ Barracuda สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง เช่นขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินหรือระเบิดอัจฉริยะซึ่งเก็บไว้ในช่องภายในเพื่อรักษาความสามารถในการพรางตัว การออกแบบช่องบรรทุกแบบโมดูลาร์ยังทำให้สามารถสลับอุปกรณ์ตามลักษณะภารกิจ เช่นการสอดแนม การโจมตี หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสะดวก การอัปเกรดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือระบบ AI ที่ช่วยควบคุมการบินวิเคราะห์ภัยคุกคามและตัดสินใจเป้าหมายโดยอัตโนมัติ ลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจในสถานการณ์จริง โดรนยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายสนามรบของ NATO เพื่อประสานงานกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ ในด้านการออกแบบ Barracuda มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยตัวลำสีดำด้านไม่มีห้องนักบินโครงสร้างได้รับการปรับให้ลู่ลมมากขึ้น และมีการลดเสียงเครื่องยนต์เพื่อพรางตัวทางเสียง อุปกรณ์อื่นๆ เช่นล้อขึ้นลงแบบพับได้ปีกทรงทนทานและแผ่นหางแนวตั้งขนาดเล็กช่วยเพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการบิน ในยุคที่สถานการณ์โลกตึงเครียดและความต้องการยุทโธปกรณ์ที่ชาญฉลาดมีมากขึ้น EADS Barracuda รุ่นปี 2025 ถือเป็นหนึ่งในทรัพยากรทางอากาศที่สำคัญอย่างยิ่ง ด้วยความสามารถในการพรางตัวระบบอัจฉริยะความยืดหยุ่น และพลังการโจมตีที่ครบถ้วนทำให้มันเป็นหนึ่งในโดรนรบที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยียุทโธปกรณ์แห่งอนาคต อากาศยานไร้คนขับ และนวัตกรรมทางทหารที่น่าทึ่งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดรีวิวและบทวิเคราะห์จากสนามรบแห่งอนาคต